นะแต่คำแต่งใหม่จะไปแต่งซะแบบว่า ให้ผลมากมายใหญ่โต เราก็เลยเน้นเรื่องการอุทิศกันเต็มไปหมดเลย การใส่บาตรโยมไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ผู้เจ้าไม่ได้ห้าม โยมจะยืนสูงกว่าก็ได้ นะจะถือไม้พลองถือสัตราถืออาวุธผ้าโพกหัวกลางล่ม ภิกขุรับบิณฑบาตได้ทั้งสิ้น ไม่มีข้อห้าม แต่ถ้าฟังธรรม สวมรองเท้าสวมเกียงเท้าถือไม้พลองถือสัตราถืออาวุธผ้าโพกหัวมือกลางล่ม นั่งที่สูงกว่า นะผู้เจ้าบอกภิกขุอย่าไปแสดงธรรมให้ นะ เนี่ย สิ่งเหล่านี้เราไม่เคยทราบเลยเสขิยวัตร เรานั่งท่องแต่เราไม่นั่งใคร่ครวญว่าเออแยกแยะยังไง การที่ภิกขุไปขออาหารเขาเนี่ยผู้เจ้าจะไม่ตั้งเงื่อนไขกับผู้ให้ เงื่อนไขจะมาอยู่ที่ตัวภิกขุหมดเลย